เรื่องนี้คุณสมยศเล่าให้เราฟังว่า เขามีอาชีพขับรถ10 ล้อ คุณสมยศบอกว่า เขาขับรถบรรทุกออกจากกรุงเทพตอนดึก ไปเส้นทางสายเหนือ อาทิตย์ละ3 ครั้ง ปกติแล้วเขาจะขับในตอนกลางคืนอยู่ตลอดทำให้เขาสัมผัสกับความเงียบบนถนนจนเคยชิน เรื่องราวของคุณสมยศเต็มไปด้วยประสบการณ์ เพราะว่าเขาต้องขับรถเดินทางเกือบทุกวัน เขาจึงเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดบนท้องถนน บางเหตุการณ์ก็น่าหลอน น่าสยดสยอง น่าหวาดเสียว มีอยู่วันหนึ่งครับ เขาได้ขับรถขึ้นเส้นทางสายเหนือ อยู่ระหว่างช่วงเขาทั้งสองฝั่งถนน บังเอิญเขาสังเกตเห็น สัตว์ชนิดหนึ่งตัวใหญ่มาก วิ่งตัดหน้ารถเขาอย่างกระชั้นชิด เขารีบเหยียบเบรกทำให้รถของเขาเสียหลัก และตกลงข้างทาง แต่โชคดีที่ไม่พลิกคว่ำ เขาสามารถพยายามนำรถขึ้นมาจากถนนและขับต่อไปได้ ทุกวันนี้เขาก็ไม่รู้ว่าสัตว์ชนิดนั้นมันเป็นตัวอะไรกันแน่ กลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆก็ไม่เคยเห็น และอีกเรื่องหนึ่งครับที่คุณสมยศจำไม่มีวันลืม เป็นเรื่องที่หลายคนไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ เขาจำได้ว่าคืนนั้นราวๆตี 3กว่าๆเขาเหนื่อยมากจากการขับรถมาทั้งวัน วันนั้น บริษัทให้เขาขับรถไปภาคอีสานติดกับภาคเหนือ เพราะเส้นทางนี้เขาขับมาเป็นครั้งแรก คุณสมยศเขารู้สึกว่า เหมือนจะหลับใน เขาจึงพยายามหาปั๊มน้ำมัน ว่ามีปั๊มน้ำมันที่จะจอดพักได้ไหม ขับไปได้หลายกิโลครับ เขาเห็นปั๊มน้ำมันเล็กๆอยู่ข้างทาง เขาดีใจมากที่จะได้นอนพัก คุณสมยศจึงตัดสินใจจอดพักรถริมถนน เขาดับเครื่องยนต์ และเอนตัวนอนลงในรถ เขางีบหลับอย่างเร็วเพราะด้วยอาการง่วง หลังจากที่ล้ามาทั้งวัน เขาหลับไปได้ไม่ถึง10 นาที กลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดครับ เขานอนหลับหลับตื่นตื่น เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติรอบๆรถ มันไม่ใช่เพราะเสียงรถที่ผ่านไปมาบนถนน หรือเสียงลมพัด แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่แปลกๆ เขารู้สึกเหมือนมีคนหรือบางสิ่งเดินวนอยู่รอบๆรถเขา ได้ยินเสียงฝีเท้า เบาๆและหนักสลับกันไป จนนอนไม่หลับ บางครั้งเหมือนจะหยุดอยู่ข้างๆตัวเขา แต่พอหันมองผ่านหน้าต่างกระจกก็ไม่เห็นมีอะไรนอกจากความมืด ยิ่งนอนก็ยิ่งรู้สึกอึดอัด เหมือนใครกำลังยืนอยู่ใกล้ๆ ถ้าเขาลืมตาเสียงนั้นก็หายไป แต่เมื่อหลับตาเสียงนั้นก็กลับมาอีก เขาเริ่มขนลุกครับ เขาพยายามปลอบใจตัวเอง มันอาจจะเป็นความเหนื่อย หรือคิดไปเองของเขา แต่ยิ่งพยายามหลับ ความรู้สึกก็ยิ่งชัดขึ้นครับ จนกระทั่งช่วงใกล้สว่าง เขาได้ยินเสียงเหมือนมีบางสิ่งบางอย่าง มาเคาะกระจกรถเขาเบาๆ แต่เขาไม่กล้าขยับหรือมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง จนในที่สุดเขารวบรวมความกล้า แล้วค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดไฟในรถ แทนที่ที่ไฟในรถติด ภาพรอบๆก็มีแต่ความเงียบ และไม่มีใครอยู่ข้างนอก ไม่มีแม้แต่เงาหรือสิ่งใดๆที่ผิดปกติครับ แต่ความน่าขนลุกไม่ได้จบแค่นั้น ตอนเช้าเขาตื่นขึ้นมา เขาต้องตกใจ เพราะว่าเขามองไปรอบๆ ปรากฏว่าปั๊มน้ำมันที่เขาจอดพัก อยู่ข้างหน้าปั๊มไม่มีแล้ว มันหายไปได้ยังไง แต่มองไปรอบๆมันเป็นป่า และเห็นลักษณะเหมือนสุสานร้างที่เหมือนทิ้งร้างมานานนับ10 ปีแล้ว ร่องรอยที่เคยเห็นเมื่อคืนไม่มีอยู่เลย ไม่มีร่องรอยของปั๊มน้ำมัน มีแต่ป้ายของสุสานร้าง และต้นไม้ที่ขึ้นปกคลุม บรรยากาศดูน่าขนลุกแม้แต่กลางวัน ตอนนั้นสมยศเหมือนใจจะหล่นลงพื้น เขารู้สึกขนลุก กลัว ทำอะไรไม่ถูก เขาพยายามถามตัวเองว่ามันเป็นความฝันหรือเป็นความจริง แต่เมื่อมองไปรอบๆ ทุกอย่างก็ชัดเจนว่าไม่ได้ฝันไป เขาจึงรีบขับรถออกจากตรงนั้น โดยไม่หันหลังกลับมาอีกเลย หลังจากนั้นเขาก็พยายามสืบหาว่าพื้นที่นี้มีประวัติเป็นมาอย่างไร เขาได้ข้อมูลมาว่าที่ตรงนี้มันเคยเป็นสุสานที่ดัดแปลงมาเป็นปั๊มน้ำมัน แต่ก็ถูกปิดไปหลายปีแล้ว มันทำให้ผมรู้ว่าผมอาจจะเจอเรื่องลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ วันต่อมาครับ เขาอยากพิสูจน์ความจริง เขาจึงขับรถกระบะไปกับเพื่อน2 คน เขาไปถึงปั๊มในเวลาเดียวกันกับที่เขาเคยไปจอดรถนอนพัก เขากับเพื่อนได้ขับรถเข้าไปในปั๊ม และพยายามมองหาพนักงานหรือใครสักคนที่อยู่บริเวณนั้น แต่ก็ไม่เจอใครสักคน เขากับเพื่อนจึงเดินลงจากรถ เดินไปยังตู้บริการที่น่าจะมีพนักงานเฝ้าอยู่ แต่เมื่อไปถึงก็ไม่มีใครอยู่เลย เขาอยู่ในปั๊มพักใหญ่ ก็ไม่มีรถคันไหนวิ่งเข้ามาเติมน้ำมัน เขารู้สึกได้ถึงความเงียบวังเวงและน่ากลัว ราวกับสถานที่นี้ถูกทิ้งร้างมานาน สมยศมองไปรอบๆ พยายามหาคนที่อยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่พบกลับไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวัง เมื่อเขากับเพื่อนเดินลึกเข้าไปรอบๆปั๊ม เขาเริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางสิ่งอยู่ในปั๊มน้ำมัน เขาเหลือบไปเห็นป้ายหลุมศพที่อยู่หลังต้นไม้ และพื้นดินที่ไม่เรียบ เหมือนทำไว้ไม่เรียบร้อย เขากับเพื่อนรู้สึกสับสนและกลัวขึ้นมาทันทีครับ ขณะนั้นเองเขาสังเกตเห็นว่าร่องรอยของเถ้าถ่าน หรือเศษซากบางอย่าง ที่ดูเหมือนจะเป็นร่องรอยของการเผาอะไรสักอย่าง ทันใดนั้นครับ เขาได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างหลัง เป็นเสียงเหมือนก้าวเท้า เดินใกล้เข้ามา เขารีบหันกลับไป เขาเห็นเงาดำๆเคลื่อนตัวมารอบๆปั๊มน้ำมัน มันเหมือนจะไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน แต่มันกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ ทำให้เขากับเพื่อนต้องวิ่งออกจากปั๊มทันที แต่ด้วยความรีบเขาจำไม่ได้ว่าจอดรถตรงไหน เขาวิ่งอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเจอรถ และน่าตกใจ ขณะที่มาถึงรถ แสงไฟจากปั๊มน้ำมันก็ค่อยๆมืดลง เขากับเพื่อนพยายามสตาร์ทรถเพื่อขับหนีออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่สตาร์ทรถและเริ่มขับออกไป เขาก็เห็นเงาลึกลับจากรถบรรทุก6ล้อ ตามหลังมาเหมือนกับกำลังขับตามล่าเขามา เขารีบเร่งคันเร่งให้เร็วขึ้น จนห่างลับตาไม่เห็นรถ6ล้อแล้ว เขาจึงโล่งอก หลังจากกลับมาถึงบ้านแล้ว เขากับเพื่อนไม่คิดที่จะกลับไปที่นี่อีกเลย และไม่ต้องการที่จะหาคำตอบ ทำให้ความสงสัยนั้นค้างคาใจมาจนถึงทุกวันนี้